สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ก็มาพบกันเช่นเคยนะครับ กับไร่อ้อยสมใจนะครับ วันนี้นะครับ ผมก็จะให้เพื่อนๆท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มาดู คือการฟื้นฟูนะครับ การฟื้นฟูอ้อย หลังจากที่น้ำท่วมไปสี่เดือนนะครับ ซึ่งก็ทำให้อ้อยเนี่ย ล้างอยู่สี่เดือนเต็มๆนะครับ ก็ไม่เจริญเติบโตนะครับเพราะว่าโดนน้ำขังอยู่นะครับทำให้อ้อยลังนะครับชะงักอยู่ นะครับจริงๆแล้วนะครับ อ้อยนี้นะครับ ผมก็ปลูกเนี่ย ห้าเดือนกว่าย่างเข้าเดือนที่หกแล้วนะครับ แต่ว่าอ้อยไม่โตนะครับ เพราะว่าโดนน้ำท่วมขัง แล้วก็ตอนนี้ก็แล้งไปแล้วนะครับก็แล้งไปเดือนกว่าแล้วนะครับ เดือนกว่าเกือบสองเดือนแล้วล่ะครับ น้ำแล้งนะครับ นะครับก็จะให้ท่านผู้ชมมาดูกันนะครับ นี่นะครับคือต้นแม่นะครับต้นเดิมของเขานะครับ มีอยู่ต้นเดียวนะครับคือต้นเดิม นะครับ ก็ไม่โตเลยนะครับคือเล็กมากนะครับ เพราะว่า ตอนปลูกก็ได้ใส่แค่ปุ๋ยรองพื้นตอนปลูกนะครับ แล้วก็หลังจากนั้นก็โดนน้ำขังก็ไม่ได้ใส่ปุ๋ยเลย นะครับ ทีนี้พอเจอปัญหาแบบนี้นะครับ ผมก็เลย ทดลองดูนะครับ อันนี้เป็นการทดลองนะครับก็ไม่ได้เป็นเทคนิคอะไรนะครับ นะครับบอกท่านผู้ชมไว้ก่อนไม่ได้เป็นเทคนิคอะไร แต่เป็นการทดลองดูนะครับ ผมทำทดลองนะครับคือสามแบบด้วยกันนะครับ เพื่อต้องการจะดูว่า เราทำแบบไหน จะได้ผลลัพธ์ดีมากกว่ากันนะครับ นี่คือแบบที่หนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ แบบที่หนึ่ง แบบที่หนึ่งผมทำโดยที่ว่า หลังจากโดนน้ำท่วมแล้วนะครับ ผมก็ ใส่ปุ๋ยที่โคนนะครับ ใส่ปุ๋ยที่โคน และก็กลบ กลบโคนของเขานะครับ เพื่อดูว่า ต้นลูกของเขาเป็นยังไงบ้างนะครับ ก็ปรากฏว่าตอนนี้ก็ ผ่านไปหนึ่งเดือนนะครับ นี่ใส่ ปุ๋ย แล้วก็กลบโคนไปหนึ่งเดือนนะครับ ตอนนี้ก็ ลูก ต้นลูกของเขานะครับก็ขึ้นมาแล้วนะครับ ขึ้นมาแล้ว นี่ต้นแม่นะครับแล้วก็ต้นลูกขึ้นมาก็ ประมาณ เจ็ดแปด ต้นนะครับ ประมาณ เจ็ดแปด ต้น นะครับ นี่นะครับเหมือนอย่างกอนี้ก็ ขึ้นแล้วเหมือนกันนะครับ คือเฉพาะบริเวณแถวนี้นะครับในบริเวณแถวนี้ก็จะเหลือต้นแม่แค่ต้นสองต้นทั้งนั้นเลยนะครับและผมก็ใส่ปุ๋ยกลบโคน นะครับ ก็หนึ่งเดือนผ่านไปเนี่ยก็ ต้นลูกของเขาก็ขึ้นมาก็พอประมาณครับก็ใช้ได้นะครับ เนี่ยนะครับ ก็แต่ละกอก็รู้สึกว่าจะขึ้นมาก็เกือบสิบต้นทั้งนั้นนะครับ ก็ขึ้นมาเป็นเป็นสิบนะครับ นี่ต้นแม่ก็สูงนะครับ ต้นแม่ก็สูงแล้วก็ลังอยู่สี่ห้าเดือนนะครับไม่โต นะครับตอนนี้ก็ต้นลูกนะครับ ได้ปุ๋ยได้ดินที่เรากลบ ไปที่โคน เขาก็ แตกหน่อขึ้นมานะครับ และก็โต นะครับ ไอ้นี้ผมคือให้เขาโตอีกนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็อีกไม่กี่วันเนี่ย อีกไม่กี่วัน ผมก็จะตัดต้นแม่เขาออกแล้วนะครับ ก็จะไม่ไว้นะครับเพราะว่าเนี่ยต้นแม่เขา เล็กมากนะครับแล้วก็ แตกหน่อข้างนะครับแตกหน่อข้างนี่เล็กมากๆนะครับเท่าหัวแม่มือเล็กกว่าหัวแม่มืออีกนะครับต้นแม่เขา นะครับเขาไม่โตนะครับโดนน้ำท่วม กอนี้ก็เป็นต้นแม่อยู่สองต้นนะครับ แล้วก็ดีนะดูนะครับท่านผู้ชมครับ นี่เขาก็แตกหน่อมาจาก ข้างล่างนะครับหลังจากที่ได้ปุ๋ยแล้วก็ เรากลบโคนเข้าไป ก็ คงจะวันสองวันนี้นะครับผมก็ ต้องตัดต้นแม่ออกแล้วนะครับเพื่อให้ต้นลูกเขาได้เจริญเติบโตเท่าๆกันนะครับ เพราะว่าต้นแม่ไว้ก็ไม่มีประโยชน์แล้วนะครับแย่งอาหารต้นลูกเปล่าๆนะครับเพราะว่าต้นแม่เนี่ย นี่ดูนะครับ ไม่โตแล้วนะครับ เราอายุเขามากแล้ว อายุมากแล้วถึงได้ปุ๋ยก็ไม่โตแล้วนะครับ เราเขาจับลำ จับปล้อง แล้วก็ คงจะมีความหวานสร้างความหวานกันแล้วนะครับเพราะอายุหลายเดือนนะครับ อันนี้แบบที่หนึ่งนะครับ ส่วนแบบที่สองนะครับท่านผู้ชมครับ แบบที่สองเนี่ย อันนี้ผมก็ มาทดลองดูอีกแบบหนึ่งนะครับ แบบที่สองเนี่ยก็คือ อันนี้เพิ่งทำ ยังไม่ถึงเดือนนะครับ ก็เกือบเกือบเดือนแล้วเหมือนกันนะครับเพราะทำหลังจาก แบบที่หนึ่งนะครับ นี่แบบที่สองก็คือ ผมตัดออกหมดเลยนะครับ ตัดไม่เหลือเลยนะครับ ตัดต้นแม่ออกทั้งหมด นะครับ จากนั้นแล้วก็ใส่ปุ๋ย นะครับแล้วก็ กลบโคนก็นิดหน่อยนะครับ นี่นะครับ ก็แบบนี้ก็ ก็ขึ้นดีเหมือนกันครับ นี่นะครับแบบที่สองอันนี้ผมทดลองดู ตัดต้นแม่ไม่เหลือเลยนะครับไม่เหลือเลยนะครับ คือตัดก่อนเลย นะครับ ตัดหมดแล้วก็ใส่ปุ๋ยกลบดินนิดหนึ่งนะครับ นี่ก็ขึ้นทุกกอแล้วนะครับแถวนี้ก็ ห้าต้นหกต้น นะครับ เจ็ดต้นก็แล้วแต่ก็กำลังขึ้นทยอยกันมานะครับ กำลังเริ่มทยอยขึ้นมา นี่นะครับมาดูแบบอันนี้เป็นแบบที่สองที่ผมทดลองทำนะครับ หลังจากที่โดนน้ำท่วม ส่วนแบบที่สาม นะครับแบบที่สามอันนี้ที่ผมทดลอง อันนี้ก็อีกแบบหนึ่งก็คือ ผมตัดออกหมดนะครับตัดออกหมดทุกต้นเลย นะครับตัดต้นแม่ออกหมดนะครับ แต่ว่าผม ใช้คือทำแบบ พอตัดต้นแม่ออกหมดแล้วนะครับ ผมใช้ ตอนะครับ ตอเดิมนะครับ ขุดหลุม แล้วก็ฝังใหม่ นะครับ อันนี้ก็ครบหนึ่งเดือนแล้วเหมือนกันนะครับ อันนี้ตัดต้นแม่ออกขุดหลุมฝังตอเดิมลงไป นะครับ ก็ครบหนึ่งเดือน นะครับในกอนี้นะครับคือแถวนี้ นี่แถวนี้ นะครับนี่คือทั้งแถวนะครับกลบ ตัดแล้วก็ฝังตอเดิมเข้าไปใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เพื่อลองดูนะครับ นะครับก็ฝั่งนี้ก็ขึ้นหมด ทุกหลุมแล้วนะครับ แถวนี้ก็แถวหนึ่งละแถวละสิบห้าหลุมนะครับ แถวละสิบห้าหลุมก็ ขึ้นหมดแล้วนะครับ หนึ่งเดือน ก็เท่าที่เห็นอยู่นะครับ ส่วน ถามว่าทำไมถึงได้ ตัดกลบแล้วก็ฝังตอเดิม คือแถวนี้นะครับ สาเหตุที่ทำแบบนี้ก็คือ อ่าเป็นอ้อยสิงคโปร์นะครับ อ้อยสิงคโปร์นะครับคือถ้าเขาอยู่ตื้น นะครับ โดยที่เขาขึ้นเฉียดเฉียดดินเขาอยู่ตื้น ก็จะทำให้เขาล้มง่าย นะครับ ผมก็เลยว่าแก้ปัญหาก็ทำแบบนี้ เผื่อไม่ให้เขาล้มเวลาเขาโตก็เลยตัดต้นแม่ออก แล้วก็ฝังต้นเดิมลงไปนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เพื่อให้เขา คือโดยความคิดส่วนตัวนะครับคือเพื่อให้เขา ได้ แตกหน่อหลายๆหน่อด้วยนะครับ เพราะว่าของเดิม ต้นเดิมนะครับเขาก็จะมีไม่มาก นะครับมีกอหนึ่งแค่ สามสี่ต้นนะครับ แต่รู้สึกว่าพอเราตัด ต้นแม่ออกแล้วก็เอาตอของเขามาฝังเนี่ย ก็รู้สึกว่า จะได้ เพิ่มปริมาณหน่อของเขานะครับ อย่างกอนี้นะครับ กอนี้เนี่ย ต้นเดิมกอเดิมของเขานะครับ มีต้นแม่อยู่สองต้นนะครับ แต่พอฝังใหม่ นะครับ ตัดแล้วก็ฝังใหม่ ตอนนี้ก็ได้มา หกต้นนะครับ ก็รอลุ้นดูต่อไปว่านอกจากหกต้นนี้แล้วนะครับเขาจะมีการแตกหน่อ มาอีกหรือเปล่า นะครับ ก็ทดลองกันดูนะครับ อันนี้นะครับก็คือ ก็ไม่ได้เป็นเทคนิคอะไรนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คือเป็นการทดลอง ดูแค่นั้นเองนะครับ ว่าการทำ แบบสามรูปแบบนี้นะครับผลลัพธ์จะออกมาเป็นยังไงบ้างนะครับ เผื่อว่าอนาคต นะครับถ้าเราเจอแบบนี้อีกคือเจอน้ำท่วมอีก แล้วก็เจออ้อยลังอ้อยตายอีกเนี่ยเราจะทำยังไงก็จะจะได้แก้ไขกันได้ นะครับผมก็เลย ทดลองดูสามแบบด้วยกันนะครับ ก็คอยดูกันอีกเดือนสองเดือนนะครับ บริเวณแถวนี้ว่า จะเป็นยังไงบ้างผลลัพธ์จะเป็นยังไงบ้างนะครับ ขอบคุณผู้ชมทุกท่านนะครับที่ติดตามคลิปจนจบนะครับอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์ นะครับกด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ ผมได้ทำคลิปต่อๆไป ให้มาชมกันอีกนะครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ